ความกดดันอยู่พ้นมาหา ห้าวันห้างวดติดนะครับมันจะไปงวดที่หกตอบอมันก็มันก็ บอกให้ไม่ได้เด้อพี่น้องแต่ว่า ถ้ามันมาตามฟอร์มมันก็ไปเง่า ถ้ามันมาผิดก็ก็จะสว่ากันนะครับก็เสียว่ากัน มันก็ มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดาเนาะมันก็มาหางวดแล้วนะครับเออ ครั้งที่แล้วก็น่าจะ โชคดีกันอยู่นะครับมาบางคนซื้อเป็นมันก็ได้สามตัวแตกสามตัวเลยสี่ศูนย์หก สี่ศูนย์เก้ามันก็ตัวเดียวกันนะตัวเจาะก็ได้ตัวรูดตัววิ่งก็ผ่านนะวันนี้นะครับ เป็นตัวนี้นะครับสำหรับพี่น้องสปป.ลาวนะ พร้อมเพียงล่ะ <laughs> อ่า อ่าใครพร้อมอ่าลาวนะครับ ฉายรอบเดียวเด้อ ลาววันนี้นะครับ ตามนี้เด้อพี่น้อง วิ่งรูดเก้า นะครับตามสูตรเน้นฟังก็คือ เก้าสามสามเก้า และ เก้าห้าห้าเก้า คือตัวเน้นนะครับเลขสามตัว ห้า เก้าสาม นะบางคนก็สิว่าหัวเตียนะอาจารย์ก็มีตัวกันฟังเดอร์สามกับแปดเป็นตัวเดียวกันเหมือนที่อาจารย์พูดหกกับเก้าเมื่อกี้มันจะมีตัวสุดท้ายเห็นบ่ จะเป็นเก้าแปดในตัวรูดเหมือนข่าวที่แล้วที่อาจารย์ไลฟ์สดนะครับ นะมันจะเป็นตัวกันในที่ศูนย์เก้าอาจารย์ยังบอกอยู่มันก็เลยมาออกเป็นสี่ศูนย์เก้า สี่เก้าศูนย์อีหลีนะอันนั้นคืองวดที่แล้วแต่งวดนี้นะ ถ้า ฟังเด้อ ถ้ามันว่าเป็นเก้าสามมันก็เป็นเก้าแปดเด้อบนนะเพราะฉะนั้นรูดเอาแล้วก็ มาหนักตัวเน้น ให้หลายกว่ามู นะครับอันนี้คือ หวยพี่น้องสปป.ลาวนะ อย่าสวากันเด้อพี่น้องมันหางวดติดแล้ว <laughs> อันน้อยๆเด้ออย่าสไปทุ่มไปอัดเป็นนักนะ นะครับ เบิ่งว่าขันมันมากกับวันศุกร์ก็จังว่ากันใหม่ นะ ถ้าวันศุกร์ค่อยว่ากันใหม่อีกทีนึง นะ แต่คิดว่ามันน่าจะเดินยาวๆอยู่นะครับน่าจะเดินยาวๆในตัว ตัวรูดเด้อนะครับแต่บางทีบางครั้งตัวเจาะ มันอาจจะมีปองขาด นะครับอ่ะประมาณนี้ สามตัว แตกอยู่ในนี้แหละครับหมุนกับเอาเออ กันรูดเอานะครับลากคือเพิ่นให้จักว่าลากเนาะ ก็ศึกษาเอาหลักคืออีหยังไว้เป็นหากด้วย <laughs> อันนี้นะครับนะก็ ลองพิจารณาเบิ่งนะครับในแนวทางพี่น้องสปป.ลาว ต่อไปเรามาพูดถึงแนวทางขนมพื้นบ้านขนมไทยนะครับ ที่จะออกในวัน พฤหัส นะครับวันพฤหัสเด้อพี่น้องวันที่หนึ่งบ่ออกเด้อเป็นวันแรงงาน นะครับในส่วนของรัฐบาล นะครับงวดที่แล้ว น่าจะ เต็มๆในส่วน ของไฟฟ้าก็คือสังเกตนะอาจารย์จะบอกว่า ถ้าตัวไหนเน้นนะก็คืออยู่เลขท้ายเลขสามตัวนั่นแหละนะครับเลขท้ายเลขสามตัว นะครับเรียนบนล่างไปกับรับตัดนะก็มันก็ไม่ทำให้ผิดหวังอ่ะ งวดนี้นะผู้ใดพร้อมแล้ว พิมพ์ รวยรวยนะครับจะได้รวยอ่ะ ใครพร้อม ชมรัฐบาลหวยใบฟ้ายะซาเด้อพี่น้องเด้อ สามมือสุดท้าย ก็สิว่าอัน เพราะว่ามันมีส่วนอันหลายนะครับเพราะว่า มีความมั่นใจลึกๆอยู่ใน มันน่ะ เป็นทะเบียนรถของอาจารย์ที่มาแรงหาหกงวดติดตั้งแต่เดือนธันวาเนี่ย เออเจ็ดเก้าไปสามงวด เก้าเจ็ดไปหนึ่งงวด แปดเก้าไปหนึ่งงวดเจ็ดแปดไปหนึ่งงวดมันจะงวดแต่บุ๊ <laughs> นำด้วยกันแต่นะมันจะอยู่ในโฟกัสในตรงนี้เดี๋ยวสิบอกนะครับอ่ะพิมพ์รวยๆใครพิมพ์รวยในขนมไทยก็จะร่ำจะรวยในวันที่สองพฤษภานะครับพร้อมรวยพิมพ์รวยรวย หอนพี่น้อง หอนแห้งกินตะหนำ นะ เมื่อกี้ไปข้างนอกมานะ เอานะครับอ่ะรัฐบาลนะครับตามนี้นะครับ นะครับ สังเกตเลขท้ายเลขสามตัวเด้อพี่น้องนะ ที่อาจารย์ชอบก็คือนั่นแหละ แถวล่างเห็นไหมมันก็อยู่ในทะเบียนรถของอาจารย์เหมือนเดิมเด้อ นะครับมันจะปนเปลี่ยนปนเปลี่ยน นะครับเจ็ดเก้า ออกไปแล้วแปดเก้าเก้าแปดออกไปแล้วทะเบียนรถนะครับเหลือ เหลือตัวใดละพี่น้อง เหลือแปดเจ็ดเจ็ดแปดเด้อถ้าเป็นล่าง นะเพราะเจ็ดแปดมันออกเมื่อวันเดือนมีน่าจะมีนาเนาะถ้าจำไม่ผิดประมาณมีนาสิบหกมีนานี่แหละถ้าจำไม่ผิด แต่มันจะเป็นตัวกลับหรือเป็นตัวตรงก็บอกว่าถูกนะครับส่วนตัวเน้นน่ะ คืออยู่แถวบนทั้งหมดนะครับแถวบนทั้งหมด มัก บอ นะก็เอาไปพิจารณา นะตามนั้น นะครับตามนั้นเด้อ แต่อาจารย์ไม่บอกบนบอกล่างหรอกเพราะว่าทุกตัวมันมีมีความเป็นไปได้ไปได้ทั้งบนทั้งล่าง ไปได้ทั้งบนทั้งล่าง นะครับ ไม่ฟัน นะครับแต่เมื่อเมื่อคราวที่แล้วนะครับอาจารย์ก็เล่นทุกตัวบนล่างไปกับแต่ที่ฟัน ฟันล่างมันไม่มาแต่ว่าตัว ตัวไอ้ที่เอาไปเป็นตัวเน้นมันมาหลางแทน นะครับแต่คนเล่นเป็นมันก็ถูกแหละ อาจารย์ก็ได้ทุกงวดอยู่เนี่ย เอออ่ะประมาณนี้นะครับประมาณนี้เนาะ ยาสาเด้อ มีเวลาอีก เป็นอาทิตย์นะครับเป็นอาทิตย์ นะ คงจะไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้อันนั้นอีกแล้วเดี๋ยวพี่น้อง เพราะว่ามันอาจจะวางสนุกตัวเองนะ ใครๆเห็นคลิปนี้ไลฟ์นี้นะก็ จำไว้แคปไว้นะอาจจะ ลบต้นฉบับนะครับบางทีบางครั้งอาจจะไปโผล่อยู่ใน YouTube ไปแล้วนะมันอาจจะเป็นเลขกระแสแล้วก็วางสนุกเราก็เล่นยากลำบาก นะครับประมาณนี้ นะ โอเคนะเจอกันทุกคนนะครับขอให้ทุกคนโชคนี้โชคดีนะครับร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮง ปังปังนะครับอ่ะกันทุกคนนะ บ่ได้เว้า หลายใหญ่ห่างเอาซ้ำนี่น้อยๆแฉนๆค่อยพอกันไหม นะครับในวันศุกร์นะครับในวันศุกร์เด้อพี่น้องค่อยเจอกันขอให้ทุกคนโชคดีนะครับร่ำรวยโชคดีสวัสดีครับ